นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยดำเนินการด้วยพรุ่งนี้ สิบโมงนะครับผมจะไปยื่นหนังสือกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับแล้วก็บ่ายโมงก็จะไปที่กองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อไปดำเนินคดีกับนายชัยพลกับพวกนะครับในข้อหาผิดพรบอาหารมาตรา สี่สิบ มาตรา สี่สิบเอ็ด แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมีโทษ ห้า ปีนะครับปรับ หนึ่งแสน บาทส่วนในเรื่องของมาตรา สี่สิบ มาตรา สี่สิบเอ็ด ก็โทษจำคุก หนึ่ง ปีปรับ หนึ่งแสน บาทนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมีการดำเนินคดีกับเจ้าของชาที่มีการแอบอ้างว่าสามารถต่อสู้โควิดได้มีการแอบอ้างนะครับโฆษณาโอ้อวดเกินจริงหลายๆเรื่องที่เราต้องดำเนินการนะครับดังนั้นทุกมิติเรามีการดำเนินการหมดและเดี๋ยวหลังจากที่เราได้ของกลางอีกชิ้นหนึ่งมาเราก็จะมีการดำเนินคดีอีกคดีหนึ่งนะครับที่มีการนะครับโฆษณาโอ้อวดเกี่ยวกับดวงตานะครับว่าหกวันสามารถทำให้ตาสว่างได้อันนี้เราก็จะมีการดำเนินคดีอีกอีกคดีหนึ่งนะครับเป็นคดีที่สองที่ปคบนะครับ พี่น้องประชาชนครับ เรื่องบ้านกกอกนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในขณะนี้ เราทำงานมานะครับ ก็ร่วมกับเจ้าที่หลายๆหน่วย นะครับผมไม่ต้องคุยโม้โม้หรืออะไรทั้งสิ้น นะครับการที่ผมไปที่วัดด่านพระอินทร์นะครับไปพบกับพระอาจารย์พลนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยผมไม่ใช่นักโต้วาทีแต่ผมไปด้วยข้อมูลสิ่งหนึ่งที่ทนายสมเกียรติเนี่ยได้พูดนะครับเสียงดังอะไรเนี่ย บางคนบอกว่าผมเนี่ยหงอยเลยหรือ ไอ้นั่นไปเลย จริงๆคือผมเรียนพี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า ในขณะนี้เนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับพี่สมเกียรติเขานะพี่สมเกียรติก็ทำหน้าที่ของทนายความผมทำหน้าที่ของผู้ตรวจสอบ ในฐานะที่เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ทำงานเรื่องตรวจสอบทางด้านภาคสังคมมาอย่างยาวนานกว่าแปด เจ็ด แปด ปี วันนี้สิ่งที่ผมจะต้องได้คำตอบจากผอ.สำนักพุทธนะครับจังหวัดมุกดาหารก็คือ วัดด่านพระอินทร์มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายตามกฎหมาย นะครับก็คือบัญชีเงินฝาก หรือเงินเงินถอนนะครับของบัญชีวัดด่านพระอินทร์ของพระอาจารย์พลเนี่ยมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดหรือไม่เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ย เจ้าอาวาสนะครับก็คือพระอาจารย์พลเป็นเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาจะต้องทำบัญชีนะครับรายรับรายจ่ายของวัดยื่นกับสำนักพุทธทุกปีหากไม่มีการยื่นนะครับ จะถูกดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์ซึ่งเป็นเงินของวัดพระอาจารย์พลเป็นเจ้าที่รัฐนะครับเป็นเจ้าที่รัฐของสำนักพุทธนะครับตามกฎหมายดังนั้นที่ผมไปเนี่ย นะมีความผิดสองประการประการแรกคือหนึ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นวัดเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตจากเทศบาลเมือง นะครับจากเทศบาลนะสอง ไม่มีบัญชีรายรับรายจ่ายที่ยื่นกับสำนักพุทธตั้งแต่เป็นเจ้าอาวาสมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยผมไม่เถียงพี่สมเกียรติหรอกนะพี่สมเกียรติก็ทำหน้าที่ทนายความไปแกจะโม้แกจะคุยอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมถือว่านะคนละเชิงกันแต่ผมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเดียวถ้าผอ.สำนักพุทธตอบหนังสือผมกลับมาว่า วัดด่านพระอินทร์ของพระอาจารย์พลไม่เคยยื่นบัญชีทรัพย์สินของวัดทั้งรายรับและรายจ่าย ผมจะดำเนินคดีกับพระอาจารย์พลในข้อหายักยอก ทรัพย์สินของวัดทันทีนะครับก็ พี่สมเกียรติก็เป็นทนายไปแก้เอาแล้วกัน นะครับในส่วนเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้าง ผมก็บอกทางเทศบาลไปแล้วว่า หากยังไม่ได้มีการขออนุญาตก่อสร้างก็ไปทำให้มันถูกต้องทำแบบก่อสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปทำอะไรให้มันถูกต้องตามตามกฎหมายนะเพราะเราถือว่าสร้างไปแล้วผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับสำหรับทางพระอาจารย์พลที่สร้างวัดนะครับและเราเองเนี่ยไม่ใช่ไปเพื่อไปทำลายพระพุทธศาสนาแต่เราต้องการให้วัดเนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เรื่องเงินบริจาคยิ่งพระอาจารย์พลออกมาบอกว่ามีการจ่ายเงินให้กับนายชัยพลเนี่ยนะครับในการทำ เอ็ม วี เนี่ย หกถึงเจ็ดแสนบาทเนี่ยอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญเลยว่า พระอาจารย์พลเนี่ยจ่ายเงินให้นายชัยพลเนี่ยนะครับในการทำ เอ็ม วี เนี่ยเป็นการเอาเงินส่วนตัวหรือเอาเงินวัดไปทำ เอ็ม วี ให้กับนายชัยพลนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการพูดเองแล้วก็เป็นหลักฐานที่ออกสื่อมวลชนเราก็จะตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายทั้งของวัดด่านพระอินทร์นี่แหละครับ โดยโดยเดี๋ยวผมจะทำหนังสือเร่งรัดไปที่ผอ.สำนักพุทธในวันอังคารนี้อีกฉบับหนึ่งว่าขอให้เร่งรัดในการให้วัดด่านพระอินทร์ชี้แจงบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดนะครับโดยพระอาจารย์พล นะครับอันนี้คือ นะครับผมบอกได้เลยว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมไม่ค่อยพูด นะผมจะนั่งฟังเพราะผมเป็นคนที่ สอบถามเขามีหน้าที่ตอบ ผมเสียดายอย่างเดียวที่ไม่มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์พลส่วนตัวเพราะว่าถูกบล็อกหมดถ้าได้มีการโอได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพระอาจารย์พลนะผมเชื่อว่าน่าจะพูดอะไรกันได้มากกว่านี้แล้วก็จะได้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะพี่สมเกียรติไม่ให้คุยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่างน้อยสุดก็พิสูจน์ได้ว่าเหล็กไหลไม่มีจริงนะครับแล้วก็ไอ้ทุกอย่างเนี่ยเป็นขี้เหล็กไหลอะไรก็แล้วแต่นะพระอาจารย์พระอาจารย์พลก็พูดออกสื่อไปแล้วว่าไม่มีเหล็กไหลไม่มีขี้เหล็กไหลอะไรก็ว่าไปนะอย่างน้อยผมพิสูจน์ให้ประชาชนพี่น้องประชาชนเห็นว่า ทุกอย่างเหล็กไหลไม่มีจริงนะแล้วก็ เรื่องของพญานาค บัญชีในการที่ผมไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับ นะครับ นางสมพรเนี่ยในข้อหาแจ้งความเท็จเนี่ยแจ้งจดข้อความเป็นเท็จเนี่ยที่สภ.กกตูม แล้วผมก็เอาจูนเนี่ยไปเป็นพยานยืนยันว่านางสมพรเนี่ยเป็นผู้มอบบัญชีนะครับให้ ตัวนางจูนและและเป็นคนอนุญาตและนอกจากนี้ยังมีพยาน อีกคนหนึ่งที่ยืนยันว่า เขาได้พูดคุยกับนางสมพรแล้วก็นางสมพรเป็นคนให้บัญชีเข้าไป ทั้งบัญชีธกสและทั้งบัญชีออมสินนะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับบัญชีออมสินเนี่ย มีเงินทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่น บาท นะครับแล้วก็เบิกไปแล้ว สี่แสน เหลือ สองหมื่น กว่าบาทนะและบัญชีถูกอายัดอยู่ ส่วนธกสเนี่ย มีบัญชีเข้ามาแต่ไม่เยอะไม่เยอะถึงขนาดสิบล้านหรอกนะครับแต่มีการถอนเงินไปแล้วนะครับเหลืออยู่ไม่กี่ไม่กี่บาทเหลืออยู่ไม่ถึงไม่ถึง สองหมื่น นะครับเท่าที่ผมทราบเหลืออยู่ไม่ถึง สองหมื่น นอกนั้นเบิกไปเกลี้ยงแล้วนะครับคือผ่องถ่ายเงินออกไปหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ นะครับเงินบริจาคนะที่คุณบอกว่าคุณไม่ประสงค์ที่จะรับบริจาค และมีคนขอคืนคุณก็ไม่คืนอันนั้นก็แล้วแต่แต่เรามีพยานหลักฐานดังนั้นพี่สมเกียรติจะมาจูนเป็นพยานไม่ได้ครับเพราะว่า ผมกล่าวโทษไปแล้วนะครับ จูนเป็นพยานให้ผมแล้วจะมาเป็นพยานให้สมพรไม่ได้ นะครับพี่สมเกียรติจะไลฟ์สดข่มขู่พยานผมไม่ได้นะครับตามกฎหมายดังนั้นเนี่ย เรายืนยันนะครับว่าจูนเป็นพยานของเราแล้วจะไม่เป็นพยานให้กับสมพรเด็ดขาดนะครับ นอกจากคุณจะไปฟ้องร้องว่าเราเป็นพยานเท็จก็ต้องรอให้คดีที่ผมกล่าวหาเนี่ยว่าเป็นการแจ้งความเท็จหรืออะไรเนี่ยจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการของศาลแล้วนะครับตัดสินแล้วว่า ไม่ผิดแล้วถึงเข้ามาดำเนินคดีผมนะมีคนถามว่าผมจะรับผิดชอบอะไรก็ผมกล่าวโทษคุณก็ฟ้องกลับผมได้ถ้าเกิดไม่จริงถ้าผมแจ้งความเท็จเพราะผมแจ้งไปตามข้อเท็จจริงที่สมพรนะครับยืนยันในบันทึก นะครับกับพนักงานสอบสวน เราก็แจ้งไปตามบันทึกจับกุมบันทึกบันทึก หลักฐานที่มีการแจ้งไว้ว่าไม่ประสงค์ที่จะรับเงินบริจาค ตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะ ดังนั้นเนี่ย ผมไปพร้อมพยานหลักฐาน ทั้งตัวบุคคลทั้งเอกสารครบถ้วน ไปว่ากันในชั้นพิจารณานะครับแล้วก็เราขอให้มีการอายัดบัญชีทั้งของธกสนี้ด้วยซึ่งจริงๆถ้าไม่ต้องอายัดเพราะมันไม่มีเหลือแล้วถอนไปหมดแล้วนะครับอันนี้เราอยากจะพูดให้ฟัง นะ ต่อมาเรื่องของพญานาค นายชัยพลเนี่ยเปิดรับบริจาคพญานาคนะครับที่ผมมีการกล่าวโทษ ในเรื่องของฉ้อโกงประชาชนไว้ เนื่องจากนายชัยพลเนี่ยปกปิดข้อมูลความจริง โดยนายชัยพลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าที่ดินที่มีการปลูกสร้างพญานาคเนี่ย นะครับเป็นที่ดินป่าสงวนโดยคลิปวิดีโอที่นายชัยพลให้การ พูดต่อสื่อมวลชนว่าทราบอยู่แล้วว่าที่ดินนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์และเป็นที่ดินป่าสงวนดังนั้นการที่นายชัยพลเปิดรับบริจาคเงินเมื่อมาสร้างพญานาคเนี่ยนายชัยพลไม่บอกความจริงต่อพี่น้องประชาชนว่า เอามาสร้างในที่ดินป่าสงวนดังนั้นเนี่ยผมได้ให้การไว้กับพนักงานสอบสวนแล้วว่าหาก ตรวจสอบบัญชีของนายชัยพลนะครับที่มีการรับบริจาคเงินพญานาคแล้วมีเงิน ก้อนใหญ่ อันนี้หลักร้อยไม่ต้องซีเรียสนะครับหลักร้อยหลักพันไม่ต้องซีเรียสท่านไม่มีความเดือดร้อนนะครับหากมีการบริจาคเงินตั้งแต่ สามหมื่น ขึ้นไปหรือ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับขอให้ออกหมายเรียก บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในสำนวนด้วยว่า ถ้าหากคุณรู้ว่าที่ดินที่มีการสร้างพญานาคเนี่ยเป็นที่ดินป่าสงวน คุณยืนยันที่จะบริจาคหรือไม่ หาก คนที่บริจาคเงินตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปยืนยันว่า ยินดีที่จะบริจาคผมก็จะกล่าวโทษในฐานะผู้สนับสนุนในการบุกรุกป่าสงวนอีก ทั้งหมดกี่คนก็แล้วแต่ในบัญชีที่มีการโอนเงินมาทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนบาท อันนี้ก็จะเป็นอีกช็อตหนึ่งที่เราจะต้องมีการดำเนินคดีกับผู้สนับสนุนด้านการเงินให้กับนายชัยพลดังนั้นหากวันนี้คุณรู้แล้วว่านายชัยพลนะครับรับบริจาคสร้างพญานาคแล้วเอามาสร้างในที่ดินป่าสงวนคุณมีสิทธิ์ที่จะขอเงินคืนได้หากนายชัยพลไม่คืนคุณก็ต้องไปลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าคุณได้ขอเงินจากนายชัยพลคืนค่าสร้างพญานาคแล้วดังนั้นคุณไม่รู้ว่ามีการหลอกนะครับหรือมีการปกปิดข้อมูลความจริงว่า ไปสร้างที่ดิน ไปสร้างพญานาคในที่ดินป่าสงวนคุณเอาหลักฐานฉบับนี้มายื่นต่อพนักงานสอบสวนหลังจากที่มีการ นะครับโอนคดีจากสภ.กกตูม มายังปทส ซึ่งผมจะไปให้การนะครับให้ตรวจสอบบัญชีของนายชัยพลบัญชีที่มีการสร้างพญานาคทั้งหมดและหากมีเงินบริจาคเกิน สองหมื่น บาททุกรายเราจะขอให้พนักงานสอบสวนปทสออกหมายเรียกมาให้การยืนยันว่าคุณยืนยันไหมว่าคุณจะบริจาคให้ นายชัยพลถ้าหากมีการสร้างพญานาคในที่ดินป่าสงวน อันนี้คือช็อตเด็ดที่เราจะ ดำเนินการในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนกับนายชัยพล นะครับเมื่อคุณมีทนาย สี่ห้า คนเขาจะได้มีงานทำเพราะวันนี้ทนายบางคนเนี่ยนะครับไม่มีงานการทำนะครับแล้วก็มีคนไปตามหาพ่อนะเพราะว่าไปทำเขาท้องไว้เขาจึงตามหาพ่อนะผมไม่อยากพูดมากเพราะว่าแต่ละคนนี่ดีๆทั้งนั้นแหละนะครับประวัติพวกนี้แต่ละคนบางคนเนี่ยนะครับถูกออกหมายจับนะสองคดีนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนหน้าเนี่ยนะเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะมีใครโดนบ้างนะ พี่น้องประชาชนคิดเอาแล้วกันว่าระหว่าง นะ ทนายบางคนเนี่ย จะโดนคดีอีกเดือนหน้าเนี่ย นะครับ เรื่องแบบนี้ เดี๋ยวรู้กันว่าใครจริงใครเท็จใครแน่ใครอยู่ นะผมไม่ได้ซีเรียสเลย นะครับ ผมไม่มีทีมงาน นะ ถ้าไม่มีทีมงานแล้วผม จะไปช่วยพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ยากจนคนไทยที่อยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆได้ไง นะครับพี่น้องประชาชนก็ลองพิจารณาดู ผมไม่จำเป็นจะต้องมีหมอชั่วๆเดินตาม ผมไม่จำเป็นต้องมีทนายพวกเด็กๆเดินตามผมไม่จำเป็นต้องสร้างภาพผมไม่จำเป็นจะต้องไปชี้แจง ให้สื่อมวลชนมาทำข่าวผมไม่จำเป็น เพราะผมไปเนี่ยผมไปด้วย ด้วยความที่ไปช่วยเหลือ คดี ให้กับเหยื่อ ไม่ใช่ไปช่วยผู้ต้องหา นะครับผมไม่เคยช่วยผู้ต้องหาค้ายาเสพติดผมไม่เคยช่วยผู้ต้องหานะครับที่ เกี่ยวข้องกับการ ฆ่าคน คนบอกว่าอัจฉริยะทิ้งลูกความ ผมบอกได้เลยว่า ผมไม่เคยทิ้งใคร แต่คนที่พูดเมื่อคืนนี้ ให้ไปถามลูกสาวเจ๊สายันหน่อย นะว่าใครทิ้งใคร นะครับและเดี๋ยววันหนึ่งลูกสาวเจ๊สายันเนี่ยเขาจะมานั่งแถลงข่าวกับผมนะครับนะ แล้ววันนั้นพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศก็จะรู้ความจริงว่า ไอ้ ถั่วต้มคนไหน ที่ไปเอาเงินลูกสาวเจ๊สายันมาหนึ่งล้านบาท นะแล้วก็อมไปอ้างว่าจะไปให้พยานห้าแสนแต่อมไว้สามแสนให้พยานสองแสนแล้วใครเป็นคนที่ นะครับใครเป็นคนที่ อ่า นะจ้างพยานเท็จ นะมาจากฝั่งลาว โดยเอาเงินบัญชีส่วนตัวของตัวเองเนี่ยโอนไปให้ครั้งละสามหมื่น นะหลายครั้ง นะหลักฐานอยู่ในมือผมหมดแหละแต่ผมยังไม่อยากทำ ยังไม่มี ยังไม่อยากไป แตะต้องไอ้สิ่งสกปรกโสโครกของพวกคนพวกนี้ นะหมอเฮงซวยหมอชั่วๆพวกนี้ ก็ไปอยู่ในทีมก็ไปร้องหมอที่ทำคดีนะ ทำคดีเนี่ยหลายๆคดีเรารู้อยู่ นะครับ กฎแห่งกรรมมีจริงความชั่วมีจริงผมไม่จำเป็นต้องโฆษณานะ ผมทำอย่างมากอีกไม่กี่ปีผมก็แก่ผมก็เลิกแล้วนะครับชมรมด้วยกรรมนะ แต่วันนี้ถ้ายังผมยังมีลมหายใจ คนไทย นะครับ ที่ตกเป็นแพะ นะครับหรือยากจนที่ไม่รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆมาหาผม มาปรึกษาผมไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปเสียเงินค่า นะครับสมัครสมาชิกห้าร้อยพันหนึ่งเหมือนในคนที่ไม่มีงานการทำนะ ที่ผู้หญิงตามหาพ่ออยู่ ไม่ต้องไปเสียค่าที่ปรึกษา สองพัน หรือ ห้าพัน ไม่ต้องไปเสียค่าถือป้ายนะครับตาม กองปราบหรือตามสถานที่ต่างๆให้กับไอ้พวก นะครับไอ้ทนายเหลือเดนพวกนี้เพราะว่าขนาดคดี เอาง่ายๆเลยขนาดคดีแค่ผู้อนุบาลยังแพ้คดีในศาลยังศาลยกได้ก็ทนายความเฮงซวยทั้งนั้นทนายความที่แม่งเขาเรียกทนายความโซเชียลที่แบบหลอกต้มเงินคนค่าทนายไม่เกิน สามหมื่น เก็บเข้า สองแสน เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนดูแล้วกันว่าใครดีใครชั่ว เอาคดีที่มีการข่มขืนนะครับกระทำชำเราลุมโทรมนะ ไปหาตังกับแบบนี้อีกไม่นานแล้วครับทุกอย่างความจริงจะปรากฏหมด นะขณะนี้กรรมาธิการปปช ของสภาผู้แทนราษฎรกำลังสรุปเรื่องนี้อยู่และเดี๋ยวก็จะมีการเสนอท่านชวนหลีกภัยให้ยื่นไปที่ปปช ดำเนินคดีกับอัยการที่มีการล้มคดีนะครับลูกบิดสระบุรีนะครับเรื่องนี้รอทุกคนทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ได้รับผลกรรมทุกคนช้าหรือเร็วได้รับผลกรรมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทวดานางฟ้าผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าช้าหรือเร็วนะครับจะได้รับผลกรรมหมดแต่ตอนนี้เอาทุกมิติไปก่อนนะ เรื่องต่อมา ผม นะครับได้คุยกับ แม่น้องชมพู่กับนายอนามัยนะครับเรื่องทนายความที่จะไปช่วยเหลือทางคดีซึ่งทั้งสองท่าน นะครับก็ยืนยันแล้วว่าให้ทางผมจัดให้เรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยแล้วคุณดูรอยยิ้มของพ่อแม่เลยจากที่ไม่เคยมีรอยยิ้มมาตลอดเวลาเกือบเก้าเดือน ผมไปเนี่ยครั้งที่สองเนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ย มีรอยยิ้มออกมานะครับดังนั้นรอยยิ้มที่เกิดขึ้น เกิดจากข้อมูลของผมอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งสองคนนะครับ ถ้าไม่ดีใจคงไม่มีรอยยิ้มมาถึง วันที่เรามีการโพสต์ภาพ นะครับ รอยยิ้มของ นะครับแม่น้องชมพู่กับพ่อน้องชมพู่ รอยยิ้มของคนที่รอความหวังความยุติธรรมนะครับว่าจะจับคนร้ายรายนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ นะครับ ไม่ต้องห่วงผมยืนยันเลยว่า ผมก็ไม่รู้ว่าระหว่างเทวดากับนางฟ้ากับ นะกับไอ้ทนายต้มเนี่ยกับพวกเนี่ยใครจะโดนจับก่อนกัน นะ ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะเราทำงานกันมานาน ขนาดคนที่ไปรังแกนกสุทธิดา ผมใช้เวลาแค่ ห้าวัน ศาลอาญารัชดาออกหมายจับ คนที่รังแกนกสุทธิดาโดยการทำบ้านเสียหายและไม่ชดใช้เงินวันนี้ตกเป็นผู้ต้องหาค้ามนุษย์ ถูก จับนะครับโดยปคม พี่น้องประชาชนก็แล้วกันว่า เราไม่ได้เป็นคนที่ มีทีมงานเหมือนที่คนอื่นว่าแต่เราสามารถจับกุมผู้ต้องหา นะครับที่กระทำผิดกฎหมาย ได้มาตลอดเวลาที่เราทำงานมาแปดปี คดีน้องหญิงนอตเทเลอร์ นะครับ เราก็สามารถจับกุมได้แล้วก็ศาลจำคุกตลอดชีวิต คดีเอมี่ เห็นไหมครับ จากหลุดคดีก็กลายมาเป็น ต้องหลบหนีไปยังต่างประเทศ นะ แล้วก็คดีเนี้ย นะครับ เราได้มีการพูดคุยกับ ครอบครัวของเอมี่ด้วย โดยผ่านเพื่อนผมคนหนึ่ง มีการเสียเงินในคดีเนี้ย ยี่สิบล้านบาท นะโดยการขายที่ดินที่ภูเก็ต ยี่สิบล้านบาท นะครับ แล้ววันนี้เอมี่เนี่ย กับครอบครัวทั้งสิ้นทั้งน้องชายด้วย ต้องหนีไปอยู่ดูไบ นะครับเพราะว่าทางน้องชายเนี่ยของเอมี่เนี่ยทำงานอยู่ที่สายการบินอาหรับอิมิเรตส์ เลยทั้งเอมี่ทั้งเนี่ย หนีไปอยู่ดูไบแล้วก็มีการสร้างภาพนะก่อนที่เอมี่จะหนีเนี่ยให้ไปบวชชีให้ไปทำไอติมผัดออกสื่อ ทั้งนั้นที่เป็นแผนการของในถั่วต้มทั้งนั้นผมบอกให้เลย นะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากไปบอกพี่น้องประชาชนว่า เราทำงาน นะครับ ทุกคดีเราทำอย่างละเอียดรอบคอบ คดีพี่น้องประชาชนต้องจำได้ ผมเป็นคน ไปร้องอธิบดี อ่าไม่ใช่อธิบดีผมเป็นคนไปร้อง อ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องของเรื่องวัคซีนปลอม นะ ในการ ทำให้ หมาเนี่ยเกิดโรคระบาดคือโรคพิษสุนัขบ้า พี่น้องประชาชนต้องจำได้ ผม ทำจนกระทั่งวันนี้ ไม่มีเรื่อง หมาบ้าเกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะว่าได้วัคซีนของแท้ไป นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนว่า ผมไม่รู้หรอก นะใครจะว่าผมใครจะด่าผมเพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนเดียวที่ขัดผลประโยชน์นะครับ ทุกหน่วยงานทบวงกรม เป็นคนที่เสือกทำให้ คนถูกจับคนถูกเปิดโปงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ผมถูกพาดพิงในสภาผู้แทนราษฎรในการอภิปรายครั้งนี้ด้วยจาก หัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งว่า ไปกล่าวหาเรื่อง หน้ากากอนามัยแล้วก็ฟ้องผมห้าคดี ผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ผมไม่มีโอกาสที่จะไปชี้แจงในสภาแต่วันนี้ขอโอกาสไลฟ์สดชี้แจงให้พี่น้องประชาชนว่า ผมถูกนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ฟ้องศาลที่รัชดา หนึ่งคดี ไปแจ้งความที่ปอทนะครับปรากฏว่า ไม่รับคดีก็คือสั่งไม่ฟ้องผมนะครับ ดังนั้นเนี่ยนายจุรินทร์ถูกผมฟ้องที่ปปช สองคดีคือความผิดพรบคอมพิวเตอร์กับเรื่องของ อ่าอะไรกันผมจำไม่ได้ละมีสองคดีนะผมจำได้ว่าสองคดี ผมโดนนายจุรินทร์เนี่ย สองคดีแต่สั่งไม่ฟ้องหนึ่งคดี ยุติแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะฟ้องกลับแล้วก็อีกคดีที่ฟ้องศาลรัชดาอยู่ระหว่างการไต่สวนมูลฟ้องที่ยังไม่ได้มีการขึ้นชกกันดังนั้น ไม่มีห้าคดีนะครับที่อภิปรายในสภานะดังนั้นเนี่ยเราขอชี้แจงตรงนี้เอาตรงไปตรงมา เดี๋ยวสู้กันในศาล แล้วก็มีอธิบดีกรมการค้าภายในฟ้องผมที่สงขลาหนึ่งคดีอยู่ระหว่างไต่สวนก็ยังไม่ได้มีการไต่สวน นะครับแล้วก็มีคุณมาริกานะไปแจ้งความผมที่สน.พญาไทนะครับไปแจ้งความผมที่ปทปทยกนะครับหรือพญาไทซึ่ง อยู่ระหว่างการขอความเป็นธรรมที่อธิบดีอัยการ รัชดาอยู่นะครับเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งปวง อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เราทำเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองนะ เรื่องทุกอย่างเรื่องหน้ากากเรื่อง ทุกอย่างเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองเลย ผมทำผมไปขัดผลประโยชน์ผมก็โดนฟ้อง ผมต้องเสียเงินเองค่าทนายความผมเสียถูกหน่อย นะ เพราะว่าเป็นพรรคพวกกัน นะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางผมก็เสียเองหมด แล้วก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง ก็ไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือผมอยู่แล้วเพราะผมเสือกเพื่อชาติ นะผมยอมรับเลยว่าผมเสือกเพื่อชาติเสือกเพื่อขัดผลประโยชน์ของคนที่ทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการค้ายาเสพติดเนี่ยผมก็เสือกนั่นไม่ใช่เรื่องของผมบางคนถามผมว่าไม่ใช่เรื่องของมึงเลยไปยุ่งเขาทำไมวะตังก็ไม่ได้เรื่องก็มีก็นี่ไงครับ ถ้าเราคิดเหมือนกันทุกคนที่เขาคิด ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอยู่เฉยไม่เรื่องของตัวเองอยู่เฉยและบ้านเมืองอยู่กันยังไงลูกหลานจะติดยาเสพติดเท่าไหร่นะครับคนทุจริตคอร์รัปชันก็รวยเอารวยเอาจริงอยู่ยุคนี้การทุจริตคอร์รัปชันปราบยากแต่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าการร้องเรียนของผมผ่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผ่าน นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเอาเรื่องของแรงงานต่างด้าวเลย วันนี้ มีการจับเจ๊เพชร ที่เป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่ บ้านผู้ร้อน นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี นะขนแรงงานเถื่อนมาในจังหวัดสมุทรสาครจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดและไอ้กรรมการอะไรที่แถลงข่าวกันไปเนี่ย วันนี้ทำไมไม่กล้าพูดอ่ะ อ่าเพราะผมพิสูจน์ความจริงแล้วสองเรื่องการสวมบัตร นะครับประชาชนของต่างด้าวเถื่อน วันนี้สพอา อำเภอสังขะมีการย้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสิบกว่าคน เท่าที่ผมทราบตั้งแต่ปลัดรองปลัดอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยถูกย้ายจากสังขะนะ มากกว่าสิบคน ดังนั้นสิ่งที่เราทำเรามีการจับกุมตำรวจที่ประพฤติไม่ชอบ นะครับร่วมกับหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้สามสิบสามคนที่เรามีการดำเนินคดีนะครับตั้งแต่รองผู้การจังหวัดลงมาเลยนะจนถึง ระดับผู้กำกับจนถึงระดับล่างเลยสามสิบกว่าคนรวมทั้ง นะครับฝ่ายปกครองรวมทั้ง ตมรวมทั้ง ตชดอะไรทุกอย่างเราดำเนินคดีหมด ถามว่าทำไมต้องเสือกก็นี่ไง ถ้าไม่เสือกโควิดก็มาลามระบาดมันกระทบกับเศรษฐกิจไปหมดเลยนะครับดังนั้นผมทำ นะผมไม่ทำเพื่อตัวเอง แล้วผม ขอบคุณพี่น้องประชาชน นะครับทั้งประเทศที่เป็นห่วงผมที่ผมไปลื่นล้มที่วัดด่านพระอินทร์ไม่ใช่ผมโดนพญานาคฟาดแล้วลื่นล้มบังเอิญว่ารองเท้า Converse ผมใส่มาแล้วห้าปีนะครับไม่เคยเปลี่ยนเพราะชอบคู่นี้เพราะมันใส่แล้วมันมันคล่องตัวนะครับ Converse สีขาวผมเนี่ยบังเอิญว่าดอกมันหมดแล้ววันนั้นพอดีว่าเป็นพื้นขัดมันแล้วก็มีน้ำเลยลื่นนะครับก็แขนเจ็บนิดหน่อยแล้วก็หัวเข่าถลอกนะครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เป็นแฟนเพจของจำนวนกันทุกคนที่เป็นห่วงนะครับเราไกลหัวใจอีกเยอะนะครับตราบใดก็ตามที่ผมยังมีลมหายใจนะครับผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเจตนารมณ์ของของผมก็คือ ช่วยเหลือคนยากจนที่ไม่รับความเป็นธรรมแล้วก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพแล้วก็นะครับปราบปรามเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เรื่อง ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีตัวแทนอ้างว่ามาฟ้องผมเนี่ย ก็ มีการนัดหมายกันในเร็วนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะสั่งฟ้องผมไหมนะถ้าสั่งฟ้องก็จะได้ เป็นคนแรกของประเทศไทย ที่สามารถเชิญนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาศาลแขวงดุสิตได้นะครับก็จะได้พบท่านนายกนะครับตัวเป็นๆสักทีแล้วอยากจะพูดคุยกันว่า อยากให้แก้ปัญหานะครับของการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังนะเพราะว่าเราอยากเห็นการปราบปรามทุจริตแบบจริงจัง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเราอยากเห็นภาพลักษณ์ใหม่นะแล้วก็ช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีขึ้นก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจของชมรมกันทุกคนนะครับขอบคุณนะครับมีเดี๋ยวนี้เราผมมีเพจ เอฟ ซี นะครับอัจฉริยะนะครับก็เข้าไปติดตามได้แล้วก็มีเพจของนะครับแฟนเพจ คนรักนะครับ พ่อแม่น้องชมพู่ก็ไปติดตามได้แล้วก็ที่สำคัญคือ ช่วยกันอุดหนุนสินค้าของครอบครัวน้องชมพู่ด้วยนะครับเพราะว่า เขาไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปขอทานออนไลน์นะเขาใช้วิธีคือ เอาหยาดเหงื่อแรงงานในการขายสินค้าผมก็อุดหนุนกระเป๋ามานะก็เอามาแจกให้กับนะครับคนที่สูงอายุที่อาจจะชอบกระเป๋าสะพายกระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวข้างหน้าไปใหม่ก็จะไปอุดหนุนเพิ่มนะครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วก็หวังว่าในสัปดาห์นี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คงมีการตั้งกรรมการให้ผมเรื่องของการปล้นของกลางที่จังหวัดหนองคายนะครับก็สวัสดีครับ